สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องจับ
ชาย
จับ
ชาย
จับ
ชาย
เล่นต่อไป
Channel ครับผม
เชิญนะครับ
ครับผมวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่เราจะมาทำนะฮะเราจะมาทำ challenge ครับโดยการที่เราจะมีฉลากให้จับนะครับเราจับได้คำไหนเราจะโทรไปหาคนที่เราคิดว่าเขาจะพูดคำนั้นออกมานะครับโดยที่เราห้ามพูดคำนั้นออกไปนะครับภายในเวลานาทีครึ่งครับถ้าเกิดทำได้ก็คือรอดไปแต่ถ้าไม่ผ่านครับต้องโดนอะไรครับคุณ
นี่เลยแป้งนะครับ
โค โดโมเพลงมาโคโดโมโคโดโมโม
อะไรวันหนึ่ง
โอเค มาแต่วันนี้ครับเราไม่ได้เล่นคนเดียวนะสิครับเรามี
แขกรับเชิญนะครับผม
วุ่นแล้วก็มีผมแล้วมีแขกรับเชิญด้วยครับผมนั่นคือ
เพื่อนออย
ขอเปิดตัว คุณออยรอยถูครับผม
เย้
มาเปิดทางให้แม่เดิน
ไอ้สัตว์ติดเรื่องติดแล้วหนึ่ง
พอ เหนื่อยคนตัดนะฮะ มา
ไม่หนุกตรงไหนอะปากกามาวง
และในเมื่อเรามีแขกรับเชิญเราก็ต้องให้เกียรติแขกรับเชิญในการเล่นก่อนนะครับผมเรามา ขอฉลากครับคุณทีมงาน
ทีมงาน
คนทีมงาน
พัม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 
เฮ้ยเล่นเถอะเล่นเล่นเล่นมันจะยาว
อ่ะเหรอขอโทษ
โอเคนะครับคำแรกนะครับจะได้เป็นคำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
จีบสาว
จีบสาวนะครับคำแรกที่เราได้เป็นคำว่าจีบสาวนะครับผม
โอเค
อะล่ะอย่าบอกนะ
จะโทรหาใครกันอย่างนี้ดีกว่าครับคุณออย
โทรหาใครดี
เราก็ต้องโทรหาคนเจ้าชู้ใช่ไหม
คนเจ้าชู้
คนเจ้าชู้ โทรหาใครครับ
โทรหาคนเจ้าชู้เหรอโทรหาคนโง่ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ตอบเราไม่ได้อีก โทรหาจินนี่
จินนี่
โทรหาจินนี่นะครับ
จินนี่
ขึ้นหน้าจินนี่1 2 3แปะ หน้าหลุด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลุดเลย
จินนี่เลิศมากสักพักจินนี่ไม่รับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเวลาต่อเมื่อจินนี่รับนะครับ
ฮัลโหล
ว่า
จินนี่ว่างเปล่า
ว่างเสมอ
เพื่อนมีคำถาม
ถามว่า
คือแบบเวลาเจอกับพี่บอยครั้งแรกอะ ต้องทำยังไง แบบจะมาเป็นแฟนได้อะต้องทำยังไงก่อน
ถามกูตอน มันก็นานแล้วไหม
เร็วๆเออถามมาก่อนเอยตอบมาก่อน
โอ้ยพี่ผัว
ไม่ใช่ มัน
ใครเจออะไร
เวลาแบบเจอผู้ชายอ่ะเพื่อนเจอผู้ชายหล่อๆอ่ะเราต้องเข้าไปทำยังไงเราถึงจะได้ทำความรู้จักกับเขา ทำไงนะ
มันไม่ได้เป็นเหมือนเจอแล้วก็ทักเธอเลยไงมันเข้าใจ
เวลาลำต้องมีอะไรแบบตั้งวงแล้วก็อะไรนะ
ฮะ
เวลาลำมันมีตั้งวงแล้วก็ต้องแบบมืออีกข้างหนึ่งตั้งวงมืออีกข้างหนึ่งทำอะไร เร็ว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 
กล้วย
เร็วๆมืออีกข้างหนึ่งตั้งวงอีกข้างหนึ่งทำอะไร
ตั้งฉาก
ตั้งฉากทำเหี้ยอะไร อีกตั้งวงมืออีกข้างหนึ่งต้องทำอะไร
จีบ
เออแล้วนางต่อด้วย
ทำอะไรเนี่ย
นางอะไรล่ะมึงตอบก่อนนางอะไร
นางอะไรวะ
นางอะนางอะไร
นางจีบใช่ป่ะ
เออจีบอะไรอะ
จบแล้ว
เรียบร้อย
โป๊ะเลยโป๊ะเลย
อย่าโบ๊ะ
หนึ่งสองสามโป๊ะ
โอเคเฉลยจินนี่ก่อนตอนนี้นะครับจินนี่ได้อยู่ในรายการ JapChaai ของเรานั่นเองนะครับกับ คลิป ไม่กล้าพูดเลยเหี้ย
พ่อไปตรงอีสัตว์
เฮ้ย
โอเคแค่นี้แหละเจอกัน
เลอะเทอะมาก นี่คือสีหน้าที่คนเดินคนแรกใช่ไหม
อะไรครับ
แล้วก็เสื้อขาวไงเสื้อดำด้วยประเด็น
คนแรกครับ mission ไม่สำเร็จอดีประเด็นอ่ะ
ทำไม
เรียบร้อยเลย
ไป ตามไปด้วยคนที่สองเรามาปังชีวิตดีกว่าว่า
เฮ้ย
ใครแพ้เริ่มก่อน
โทษนะ
หนึ่งสอง
เรียบร้อยแน่นอนผมต้องรอด
มึงไม่น่ารอด
ช้าหรือเร็วก็โดนอยู่ดีไปเถอะ
อยากเถอะไปนอกกล้องเลยได้ไหม
คนอย่างเราอะนะมันจะไป เสียศักดิ์ศรีได้ยังไงวะ
โอเคนะครับเดี๋ยวขอฉลากเลยครับ ปึ๊บ คุณหม่อนหยิบเลย
คนต่อไปใช่ไหม
โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลยว่าคุณหม่อนจะได้คำอะไร
ชุดไทยครับ
ชุดไทยนะครับผม
เอาละ
พูดถึงชุดไทยก็ต้องโทรหานางรำดิ
หาคู่หาคู่หาคู่
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวขอ
ไม่เอาเดี๋ยวครูบูด่ากู
คนไหนอะลูก
นางรำ ไอวา คือรูปน้องวาหนึ่งสองสามบ๊อ ไอวา มันชื่ออะไรนะ
นาริสลาไง
นาริสลาประพรพันธ์ศรี
จำแม่นด้วย
มัวมารับสายกูไหม
เราจะ ไม่รับ
อ่ะนะ
ถ้าไม่รับก็คือผิดนะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลานะครับ
ไม่ได้รับไม่รับก็เปลี่ยนคนดิ
เราจับฉลากยัง
จับแล้วไง
เลิศ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลานะครับเมื่อรับสายแล้วนะครับผม
ไป
โอเค
ฮัลโหลวา
ว่า
น้องรักของพี่
ว่าไงคะ
อ่า ว่าเวลาวาลำอ่ะวาต้องใส่ชุดอะไร
ก็ชุดลำไง
เออชุดลำมันเป็นของประเทศอะไร
ประเทศไทยไง
เออแล้วเอา แล้ว ไอเนี่ยมันเขาเรียกอะไรวะ เวลาเราลำวงอ่ะเวลาเราวงมาตรฐานอ่ะเราใส่ชุดอะไรเราใส่ชุดอะไร ที่เขาเรียกกัน
มันก็มีหลายชุดไง
ที่เขาเรียกกันเป็นภาษาแบบภาษาชาวบ้านแบบรวมๆเลยชุดอะไร
อ่า
ชุดไทยอ่ะ
เออ
นี้นะคะเรามีข่าวดีจะบอก
ว่า
คุณหมอนได้เผลอพูดคำว่าชุดลงไป
เรียบร้อย
มันเป็นคำต้องห้าม
ซึ่งแน่นอนนะครับเราก็ลองโทษ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
นับหนึ่งสองสาม
สนั้น ปูบดี
หลอกดีแล้วนะมึงกับมีคำว่าชุดนะมอน
อุ้ยเพื่อนลั่นอ่ะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
โอเค
ไปคนต่อไป
คนต่อไปดีกว่า
คุณวุ่นนะคะคุณวุ่นจะโทรหาใครกันนี้
โทรหาใครอะรอจับก่อนได้ปะ
โทรศัพท์
ได้จับได้จับก่อนเลย
โหแต่ละคน
แต่ละคน
มีแป้งรอไหม
โอ้โห
ยังไงวุ้นก็ไม่รอด
หมอนของเราคูณสอง
เฮ้ยมึงคิดว่ากูจะไม่รอดจริงๆเหรอวะ
จับฉลากครับอย่าเรื่องเยอะ
โอเคมา แค่นี้มันจะไปยากอะไรวะท่านผู้ชมรอดูผม
จะไปได้ค่ะท่านผู้ชม
รอดูผม ได้คำว่าส้มโอ
ส้มโอ
เอาละ
โอ้โหมันก็ไม่ได้ง่ายนะ โทรหาใครดีเดี๋ยวผมคิดก่อน
มูนา มึงโทรหาต้าเลย
น้องเฟิร์นดีกว่า โทรหาน้องเฟิร์นนะครับ
ขึ้นหน้า
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ขึ้นหน้าอีน้องเฟิร์นหนึ่งสองสามปึ๊บ
โอเคเดี๋ยวเราจะโทรหาจับเวลาป่ะ
จับสิรออะไรอ่ะ
เอายัง
เริ่มแรกได้เฟิร์นเลย ไม่รับ
ฮัลโหลเฟิร์น ว่างคุยเปล่า
ว่างว่าง
เฟิร์นพี่มีอะไรอยากถามอ่ะ
ว่ามา
เฟิร์นชอบกินอะไรผลไม้ที่มันแบบมีรสเปรี้ยวมั่งอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
เออ
น่าจะเป็น แบบเปรี้ยวๆใช่ไหม
ไม่ต้องเปรี้ยวมากก็ได้ที่มันมีรสเปรี้ยวอ่ะเฟิร์นช่วยไล่ให้พี่หน่อยได้ไหมแบบไล่ชื่อมาเลยอ่ะพี่อยากรู้
มีตะลิงปิงมะม่วง
มีตะลิงปิงอ่า
ตะลิงปิงมะม่วง
อ่า
มะยม
มะยมอ่ะ
กระท้อน
กระท้อนอ่ะ
อ่า อะไรวะ
เออพี่
เมื่อก่อนไม่ค่อย
อยากรู้ว่าไอ้ลูกที่มันใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ข้างในมันแบบ ไอ้ลูกที่มันเป็นลูกสีเขียวใหญ่ๆอะแต่ที่ไม่ใช่มันแตงโมเขาเรียกอะไรนะเฟิร์น
ใครกันเลย
เขียวใหญ่ๆเหรอ
ใช่ที่มันมีรสเปรี้ยวๆอ่ะข้างในที่มันผ่าออกมามันก็จะแบบเป็นแบบเม็ดเล็กๆอ่ะอีกทีนึงอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
สีเขียว
สีส้มโอเหรอ
ขอบคุณมาก success
รับไม่ได้
ตอนนี้เฟิร์นอยู่ในรายการ JapchaAI นะครับผมกับคำต้องห้ามที่เฟิร์นได้พูดไปแล้วว่าส้มโอคือ keyword ของพี่เว้ยขอบคุณพี่รอดขอบคุณไปแล้วแต่แค่นี้แหละ
ไม่น่า คนฉลาดเลย
We are the champions, My friend.
ก็ไม่เป็นไรก็มีสองคำรู้ก็รู้กันคำที่สอง
อีกคำหนึ่งเลยปะล่ะ
ดูก็รู้ดูก็รู้
อ่ะก็ไล่จากเอ้ยไม่เอาดีกว่าต่อไปไล่จากเหมือนเดิมดีกว่า
เอาโอเคโอเค
ย้อยก่อนย้อยก่อน
กูจะโทรหาคนโง่ไม่ได้
เป็นไงฉลาด
โทรหาอีเฟยรอบนึง
จริงๆผมจะรอดนะผมเผลอพูดคำว่าชุดอะดิ
อืม
คือแบบมันเป็นชุดอะผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอะ มันคือชุดอะ
เครื่องแต่งกาย
โอเค
โอ้โห
ก็ทางการไปอีกนะทุกคนนะ
ไม่ได้เลย
มาคำต่อไปดีกว่าคุณออยรอยจูบ
ขอคำที่มัน
เราจะเล่นกันคนละสองคำนะฮะเพื่อคลิปจะไม่ได้ไม่ยาวไปมั้งนะ
ขอบขอบมาละขอบมาละ
ขอบมาไม่เล่นไพ่ไม่เล่นไพ่
ขอบมาละ อะไร
เล่นไพ่เยอะติดการพนันนะช่วงนี้พีพนันเข้าสิง
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะนะครับ
โอเค จะโทรหาใครครับ
เราจะโทรหาพลอยปวินธิดา
ขึ้นหน้า ขึ้นหน้าอีพลอยหนึ่งสองสามปึ๊ก
อีกแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นไหมแต่ผมไม่เห็นเลยเลยแม่
เหมือนเดิมครับเราจับเวลาต่อเมื่อเขารับสาย
เล่นเพลงเกมอยู่วะเนาะ ฮัลโหลพลอย พลอยพลอยว่างไหม
ก็ว่างอยู่อะไร
มีเรากูมีอะไรถามหน่อยดิ
ว่ามา
ลอง เอ่มอะไรนะ
อืม
ที่มึงใส่ทุกวันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ที่อะไรอะที่กูใส่ทุกวัน
ที่อยู่ที่ตีนมึงอ่ะเพื่อน
ที่รองเท้าเหรอ
เออรองเท้าอะไร
รองเท้าแตะ
เลิศมึงเลิศมาก
มันไวกันจังวะ
ก็เพื่อนผมมาเก่งอะครับนั้น
เออแค่นี้แหละไอเวน ไป
ๆเอ้า กลับมาเร็วนี้นี่
กูว่าเขารองเท้าแตะง่ายนะ
กูบอกแล้วเครื่องแต่งกายไม่เชื่อกู อ่ะ จับเวลาเขาสองที
คำต่อไปนะครับที่เราจะ ได้กันก็คือ โอ้โหอินทผ
อินทิผาลัม
ลัม
โอ้
ใครจะไปทายถูกวะ
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊รู้
มึง กูจะบอกให้ถ้ามุดมันมาอยู่กับมือกูอะมันจะไม่ยากเลยเพราะที่บ้านกูกินบ่อยมาก
จะบอกว่าใครเป็นคนบอก
ไอ้ติว
ติว
ติวเพื่อนรัก
ไอ้ติวคนโง่
แต่เอาจริงมันไม่ยากสำหรับกูเลยนะเพราะที่บ้านกูกินกันเป็นว่าเล่นเลยอะ
ขึ้นหน้าติวขึ้นมา
อินทผลัมหน้าตาเป็นไงวะกูยังไม่รู้เลย
ที่กูกินไงเม็ดที่บ้านที่มันเป็นตรงเนี้ยแล้วมันจะกินเอาไว้ตอนบวชอะ
คล้ายๆองุ่นอ่ะ
ใช่แต่มันจะเดี๋ยวกูว่ามาให้กินที่บ้านเออ
ใครจะไปทายถูกว่าอินทผลัมหน้าตาเป็นไงวะ
มันจะอารมณ์มันจะคล้ายๆเม็ดองุ่นนะครับแต่เป็นทรงยาวแล้วก็เนื้อมันจะเป็นสัมผัสแบบสากๆหน่อยแต่เคี้ยวไปข้างในมันก็จะนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับเพิ่งมันมีหลายพันนะแต่ว่าที่บ้านผมมากินกันบ่อยนะครับเพราะว่าที่บ้านผมอิสลามนะครับ
กูควรโทรหาใครวะเนี่ย
โทรหามูนา
ขึ้นรูปอินทผลัมไป
โทรหามูนา
เออมูนาน้องสาวไอ้วุ่น
มู เอา
โทรจะโทรหามูนาครับน้องสาวของบักวุ่นเอง
MU เป็นไง แม่นไหม เปิดลำโพง
เอ้าจะเปิดกล้องไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดกล้อง
มันกด
มันจะขำมากเลยถ้ามันน้องไม่รับ
ไม่รับสายไม่รับสาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่มีใครทายถูก
โทรหาได้วุ่น โทรหาได้วุ่นเร็ว
ดากุหลาบ
นี่ไงนี่ไง
น้องน้องยังไม่หลับน้องยังไม่หลับน้องโทรหาเป็นคนเดิมครับมูนาขึ้นรูปมูนาหนึ่งสองสาม
จะเปิดกล้องทำไม กูจะหามากถ้าไม่รับอีกรอบนึง
รับเถอะวายละ
เฟล
เอ้ยมูนามูนา พี่มีอะไรจะถาม
ว่า
บ้านแกอ่ะบ้านไอ้วุ้นอ่ะ บ้านแกกินอะไรบ่อยๆอ่ะที่มัน เป็นผักผลไม้อ่ะ
มัน
เวลาช่วงบวชอ่ะ
ฮะ
ไอ้ที่มันคล้ายๆองุ่นแล้วมันยาวๆอ่ะที่กินช่วงบวชอ่ะอิสลามอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เหมือนลองกองอ่ะ มันคือลูกอะไรอ่ะ
อินทผลัม
เออ
ฉลาดมากนะ
เก่งมากโทรหาไม่ผิดคนจริงๆเลยขอบคุณมาก
มึงลองโทรหาคนอื่นดิตาย
ทำไมกดเป็นวิดีโอคอลตกใจหมด
อ๋อ
ไม่พี่กดผิดโอเคแค่นี้แหละนอนเธอขอบคุณมาก See you again
เนสเยีย เจอกันปีหน้า
<laughs>
ลองกองเฮียลองกองมันลูกขนาดนี้นะมึง
รอดนะครับก็รอดนะครับ ก็รอดนะครับ
ผมยังคงขิงเหมือนเดิมว่าผมต้องได้ที่ผมต้องไม่โดนผมต้องรอดจากคลิปนี้คลิปนี้ผมต้อง number one
number one แล้วหนึ่ง
มา
จวกเลยเพื่อนจวกเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจับเหลือกัน
เดี๋ยวผมเพิ่ม
กี่อันอะ
เหลือ4 อันนะครับ
ให้วุ้นก่อน
โอ้โห
โห
ผมเพิ่มแป้งให้วุ้นก่อน
โอเค มันไม่มีนะไม่น่ามีอะไรยากหรอกสำหรับผมอะ
อันนี้เป็นคำสุดท้ายของคลิปนี้ฮะ เป็นคนปิดคลิป
ปากแซ่บ
ปากแฟบ
โอ้ยปากแซบ
ใครจะรู้นอกจากเราจะพูด
ปากแฟบจะไปยากอะไรวะ
เตรียมโดนด้วยวุ้นถอยแว่นรอเลยถอยแว่นรอเลย
เดี๋ยวนะผมคิดก่อนโทรหาใครเรื่องปากแฟบ ปากแฟบนักนะนี่
ไอ้ตาช่วยได้เชื่อกูสิ
ไอ้ฟุก หาก่อนเฟซอยู่ไหนวะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาธนัทบุญธรรมนะครับซึ่งขึ้นรูป
แปะ
หนีแล้วนะเขีย
โอเค
เนื้อลูก
จะรับไหมเนี่ยรับกูทีเธอ ฮัลโหลเพื่อนฟุก
ว่ามีอะไรเพื่อน
เพื่อนมีอะไรจะคุยหน่อยอะว่างปะ
มีอะไร
ฟุกไอที่ปกติเราแบบเราด่ากันในกลุ่มบ่อยๆอะมึงจะด่ามึงจะพูดกูว่าไงวะเวลาแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ฟุกไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
ไอชิวอ้วน ไอชิวอ้วน ไอชิว
ไม่ใช่ของนั้นเพื่อนกูอยากรู้ว่าแบบสมมติว่าถ้ากูด่ามึงแบบมึงจะบอกกูว่า ไอ้ตรงเนี้ยของกูอ่ะมึงจะว่ากูว่าอะไร
ตรงไหน
ตรงที่เวลากูพูดอ่ะ
อะไรลายไฟอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้เพื่อนไอ้ตรงที่กูพูดอ่ะแบบที่เรากูด่ามึงเยอะๆมึงจะบอกกูว่า บอกว่า
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เลิศ
ไอ้เหี้ย
มึงเลิศ
กี่นาทีวะ
โอเคโอเค
คุย มึงจะบอกกูอะไรเพื่อ
ช่วยไปช่วยรู้ช่วยไป
ไอ้ตรงที่ใต้จมูกอะใต้จมูกอะใต้จมูกลงมาแล้วที่เวลากูด่ามึงจะบอกกูว่า
ปากหมา
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียว ปากอะไรอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงเพื่อน
ปากมีปากใช่ไหมปากเสีย
เออมีปากมีปากมีคำว่าปากอะไรอีกอันนึง
ปากเสียปากหมา อ่า
เชี่ยเอ้ย เวลากินรสเผ็ดจะเป็นไงวะ
ปากเผ็ด
ไม่เวลากินรสเผ็ดมันจะไงมันจะไง
ปากเผ็ดแล้วหนึ่ง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมั่นใจโทรหามึงกูจะแพ้แล้วเร็ว
3 2
ปากอะไรเพื่อน
1หมดเวลา หมดเวลา
เต็ม
ไอ้เหี้ยปากแซบปะฟุกปากแซบ
ปากแซบเพื่อนรักปากแซบ
มึงบอกซีฟู้ดกูยังไม่ถูกเลย
มึงเว้ยกูบอกว่าอะไรนะ
มึงเลิศมากเพื่อน
ก็ทีเวลามึงด่ามึงชอบกูบอกปากแซบปะไอ้เหี้ยเวทีนี้มึงพูดไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วน
โอ้แว่นกู ฮะ
ก็บอกแล้วบอก
กูจะรอดอยู่แล้วเหี้ยฟุกว่ามึงอ่ะ
ผมบอกคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าให้ถอดแว่นรอไม่เชื่อผมไง
ฮะฟุกทำไมแค่นี้พูดไม่ได้เพื่อน
อ่ากูรักมึงไงเพื่อน
โอ้ยสัตว์
ศึกนี้มีเคลียร์ยาว
เดี๋ยวมึงเจอกูแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
ไม่โดน
คุยกูจะรอดแล้ว
กูขำมากเลยอะ
มันมาปากแล้วมันมีปากแล้วว่า
เอ๊ะที่มึงชอบด่ากูไอ้นะไอ้เหี้ยอ้วน
ก็เท่ากับว่าก็โดนกันทุกคนอ่ะรอด ผ่านหนึ่งไม่ผ่านหนึ่งนะสองทุกคนเลยนะสามคนนะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เลิศ กดไลค์
อ๋อ
ไล่มึงไปไกลๆอะไปซะ
กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
บายเว้ย
อาริกาโตโกไซมัส